สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มาชวนทำอาหารเจทานกันค่ะ เป็นการเลียนแบบหมูกระเทียมพริกไทย เป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ เราก็จะใช้โปรตีนเกษตรแบบแผ่น จะใช้เป็นแผ่นเล็กหรือว่าแผ่นใหญ่ก็ได้นะคะ ก็จะใช้อยู่ที่1ขีด ตอนนี้ก็แช่น้ำทิ้งไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวรอให้นิ่มแล้วค่อยมาดูกัน จะทำ2เกลอค่ะ ก็จะใช้รากขึ้นช่ายแทนรากผักชี แล้วก็พริกไทยเม็ด ครึ่งช้อนชา เอามาโขลกให้ละเอียดค่ะ ส่วนคนทานมังสวิรัติเพิ่มกระเทียมได้เลย ได้2เกลอแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ แผ่นโปรตีนเกษตรที่เราแช่ไว้นิ่มแล้ว อันนี้เราก็จะไปล้างทำความสะอาด เพื่อลดกลิ่นถั่วให้น้อยลง ขยำขยำหน่อยค่ะ เพื่อให้น้ำเข้าไปล้างข้างในแผ่นถั่วได้ นี่ค่ะ น้ำเป็นสีเหลืองแล้วก็มีกลิ่นถั่วแรง ก็ล้างสัก 2-3 ครั้งก็ได้ค่ะ จะได้หมดกลิ่น ได้แล้วค่ะ ก็จะบีบน้ำออกให้แห้ง แล้วเราก็ตัดให้เป็นชิ้นๆ ชิ้นหนาบางตามที่เราทานได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะตัดให้กว้างสัก1เซน ขยำขยำหน่อยค่ะ ให้ตรงที่เราตัดเนี่ยแตกตัวออก รอยตัดจะได้ไม่ชัดเกิน ไม่งั้นก็จะดูเป็นเส้นๆไป แบบนี้ค่ะ จะดูไม่เป็นเส้นเกินนี่ค่ะ ก็จะดูไม่เป็นเส้นรอยตัดมาก ดูนุ่มนวลขึ้น ทีนี้ก็มาผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ 2ช้อนโต๊ะ เอา2เกลอลงผัดให้หอมก่อน ได้แล้วค่ะ เอาโปรตีนเกษตรลงผัดเลย เราก็จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เพื่อให้โปรตีนเกษตรไม่ติดกระทะมาก แต่ว่าถ้าเราใช้น้ำมันเยอะหน่อยก็จะช่วยได้ แต่ว่าถ้ากลัวเรื่องไขมันก็เอาตามที่ทานเลยค่ะ ผัดให้โปรตีนเกษตรเคล้ากับน้ำมันแป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะแห้งไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไป ก็จะใช้น้ำล้างครกที่เราโขลกสองเกลอเมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไป เพิ่มน้ำอีกนิดหน่อย เพราะว่าแห้งไปโปรตีนเกษตรดูดเข้าไปหมด ก็จะปรุงรสเลยนะคะ ด้วยน้ำตาลมะพร้าว อันนี้จะรสละมุนดีค่ะ ถ้าไม่มีก็น้ำตาลทรายก็ได้ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสค่ะ อันนี้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็ซอสเห็ดหอม แต่งสีด้วยค่ะ ด้วยซีอิ๊วดำ ตามชอบเลยนะคะ มากน้อย ผัดเครื่องปรุงกับน้ำที่เราเติมลงไปค่ะ ละลายดีแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วๆกัน อันนี้เราก็จะผัดให้แห้ง ที่เราเติมน้ำลงไปนี่ก็เพราะว่าจะละลายเครื่องปรุง ถ้าเราใส่เครื่องปรุงลงไปบนโปรตีนเกษตรเลย โปรตีนเกษตรก็จะดูดเครื่องปรุงไว้เลย ก็จะเค็มๆหวานๆไม่ทั่วกัน เค็มบางที่หวานบางที่อะค่ะ ใส่น้ำลงไปแบบนี้เครื่องปรุงก็จะซึมเคลือบโปรตีนเกษตรได้ทั่วถึง อันนี้สียังไม่ได้ เติมซีอิ๊วดำอีกนิดนึง ค่อยๆเติมทีละนิดค่ะ จนได้สีที่เราต้องการ ใส่ทีเดียวถ้าดำไปแล้วก็จะแก้ยาก เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้น้ำแห้ง ส่วนรสชาติกับสีเพิ่มรสได้ตามที่ทานเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้แห้งระดับนี้ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้วค่ะ โปรตีนเกษตรผัดสองเกลอ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หน้าตาความอร่อยไม่แพ้หมูกระเทียมพริกไทยเลยค่ะ อร่อยได้โดยไม่ใช้เนื้อสัตว์ ส่วนรสชาติก็จะเค็มๆหวานๆ เผ็ดพริกไทยเล็กน้อย ผัดให้แห้งหน่อยค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นทานได้หลายๆวัน จะทานแบบนี้เลยก็ได้ หรือจะเอาไปผัดกับผักต่างๆ ก็จะได้เนื้อโปรตีนเกษตรที่มีรสดี ลองทำทานดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ทั้งจาก YouTube แล้วก็จากเพจ Facebook คุณนายเข้าครัว ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ